กรณีศึกษาการทำ Storytelling ขายออนไลน์สู้โควิด เล่าเรื่องธุรกิจไม่ติดไวรัสนะครับ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของ หลักสูตรนะครับที่มีชื่อว่า Storytelling นะครับขายออนไลน์สู้โควิด เล่าเรื่องธุรกิจไม่ติดไวรัสนะครับ กรณีศึกษาแรกที่ผมอยากจะนำมาเล่ามาบอกมาพูดให้ทุกท่านได้รู้นะครับว่าการทำ Storytelling เนี่ยมันมีผลกับธุรกิจเรามากขนาดไหนนะครับและยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับถ้าเราทำ Story ไว้ดีๆทำแบรนด์ไว้ดีๆนะครับทำ Personal Brand ไว้ดีๆทำ Product Brand ไว้ดีๆนะครับเมื่อเกิดภาวะ โควิดชนิดนี้หรือเกิดภาวะวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ตัว Story เนี่ยแหละครับมันเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันในการที่จะป้องกันการกระทบนะครับหรือเหตุความรุนแรงจากภาวะวิกฤตต่างๆนะครับไอ้โดนนะมันโดนแน่นะครับแต่มันโดนน้อยนะครับเพราะเรามีภูมิคุ้มกันเรามีการสร้างแบรนด์ไว้เราทำ story ไว้บนโลกออนไลน์นะครับ case study แรกครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับเป็น case study เกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ครับแฟรนไชส์ที่มีชื่อว่าทีซ่านะครับซึ่งคุณตานะครับคุณตาแก้วรุ่งเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับแฟรนไชส์ทีซ่าชาปากยูน story ของน้องนะครับก็คือเป็นคนที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ เริ่มที่จังหวัดพัทลุงนะครับด้วยน้องเองนะฮะไม่ ในช่วงภาวะที่น้องเริ่มต้นทำธุรกิจตอนนั้นเกิดจากวิกฤตที่น้องเนี่ยมีปัญหาคือคุณพ่อนะครับซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ย เกิดมาเสียชีวิตนะครับและขณะตอนนั้นเองเนี่ยน้องก็เรียนอยู่ที่มอ.นะครับมอ.ก็เลยตัดใจลาออกมาลุยนะครับเพื่อหางานทำนะครับไปเป็นพนักงานขาย KFC รับงานจ้างชั่วคราวต่างๆจนมาพบกับไว้คนปักใต้ชอบทานชาก็เริ่มที่จะทำชานะครับอยากจะทำชาขายแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีรายได้นะครับไม่ได้มีเงินก็ต้องไปกู้เงินเข้ามานะครับเป็นจำนวน 20,000 กว่าบาทนะครับก็มาแบ่งกันทำจนปัจจุบันครับธุรกิจของน้องเนี่ยโตเป็นร้อยล้านนะครับเรื่องราวของ story เนี่ยของน้องตานะครับหรือทีซ่าชาปากยูนนะครับถูกถ่ายทอดขึ้นมาครั้งแรกบนช่องทางเถ้าแก่ใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูไทม์ไลน์ความสำเร็จของน้องกันครับว่าตัวทีซ่าชาปากยูนเนี่ยมันมีไทม์ไลน์ยังไงนะครับลองไปติดตามกันนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์กันนะครับ story แรกนะครับที่เรานำมาเสนอบนช่องทางของเถ้าแก่ใหม่นะครับนำเสนอเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ครับปี 2016 นะครับหรือประมาณ 2-4 ปีที่แล้วนะครับ ผมได้รู้จักกับน้องนะครับผ่านหลักสูตรฝึกอบรมอันหนึ่งนะครับซึ่งผมจัดเปิดขึ้นมานะครับชื่อว่าหลักสูตรที่มีชื่อว่า 48 ชั่วโมงนะครับปั้นธุรกิจจากศูนย์สู่แสนนะครับน้องก็มาเป็น case study นะครับ เราก็นำเรื่องราวเรื่องเล่าของน้องเนี่ยมาเล่านะครับ ตอนนั้นนะสาขาน้องเปิดมาสักประมาณ100กว่าสาขานะครับ ก็นำ story เหมือนที่ผมเล่าเบื้องต้นให้ท่านฟังนะครับ เล่าผ่านช่องทางเถ้าแก่ใหม่นะครับ หลังจากเล่านะครับ หลังจากนำเสนอนะครับ ธุรกิจน้องก็เติบโตขึ้นครับ เพราะว่า 1 คนรู้จักสินค้านะครับ ผ่านบทความนี้นะครับ 2 น้องคนรู้จักตัวตนของน้องตาผ่านบทความนี้นะครับ ผ่านไป 1 ปีครับ ปี 2017 ครับ จากธุรกิจกว่า100กว่าสาขานะครับ กระโดดเป็นธุรกิจที่มียอดขายปีละ 300 กว่าล้านนะครับ ก็ปีเศษๆเนาะจากเดือนเฟบรุรีจากเดือนกุมภาพันธ์ไปถึงเดือนเมษายนนะครับ ประมาณปี 2 เดือนนะครับ ธุรกิจก็โตขึ้นไป 300 ล้านนะครับ นี่คือ อิทธิพลนะครับของการเล่าเรื่องนะครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ของการทำ story นะครับ ทำ story ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นบนโลกออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นครับปี 2018 นะครับ น้องบอกว่าเราก็มีโอกาสได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ น้องบอกว่าน้องอยากออก รายการที่มีชื่อว่าอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ซึ่งใครๆก็อยากไปออกแหละ แน่นอนครับ ยอดขายหรือยอดธุรกิจ 300 ล้านในการไปออกรายการเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะครับ วิธีการออกเนี่ยก็มี 2 วิธีเนาะ1เราอาจจะโทรไปหาเขาบอกให้เรามีทำธุรกิจอย่างนี้นะครับ ยอดขายเราเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็มาถ่ายทำนะครับ อันนี้ก็ทำได้นะครับ หรือจะทำยังไงให้ คน รู้จักนะครับ ให้ช่องรู้จักแล้วเขาเชิญไปออกเองนะครับ น้องเลือกช้อยที่ 2 ปรึกษาผมนะครับว่าต้องทำอะไรกันยังไงนะครับ และในที่สุดครับเราก็เริ่มด้วยการที่จะสร้าง story จากที่เป็นบทความครับ เราสร้าง story เพิ่มครับ คราวนี้เราทำเป็นลักษณะของ คอนเทนต์รูปแบบของวิดีโอนะครับนำเป็นเรื่องราวเรื่องเล่านะครับ ผ่านการบทสัมภาษณ์นะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ลงในช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับ เป็นรายการที่มีชื่อว่าแกะรอยเถ้าแก่ใหม่ครับ เราถ่ายทำกันเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี 2018 นะครับ และในเดือนสิงหาคมในปีเดียวกันครับ รายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ก็เห็นคลิปนี้นะครับ แล้วก็เห็นความตั้งใจเห็นเรื่องของ story ต่างๆนะครับ เห็นคอนเทนต์ต่างๆ เห็นธุรกิจของน้องนะครับที่ทำก็ได้เชิญน้องไปร่วมออกรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลองฟัง story ที่น้องทำกันครับว่า ความสำเร็จของน้องเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ผมก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องตานะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันเติบโตมาได้ยังไง ยิ่งในช่วงภาวะโควิด-19 เช่นนี้นะครับ ภาวะในเรื่องของการที่มีการระบาดของตัวไวรัสเนี่ยทำไมธุรกิจเขาเติบโตแบบสวนกระแสเราลองไปลองฟังคลิปเดียวกันสั้นๆนะครับ
ให้ตาเรียง story ของตาแต่ว่าทำไมแบรนด์ตายังเป็นที่รู้จักได้ขนาดนี้ก็คือ
อืม อืม
ครั้งแรกที่ online marketing ของตาเนี่ยตาเริ่มต้นจากคลิปรายการเถ้าแก่ใหม่เลย
ครับ อืมอืมอืม
อันนี้คือแบบพอทุกคนที่แบบว่าไปเห็นคลิปตาในอายุน้อยร้อยล้านตอนนี้ทุกคนแบบเท้าความอยากรู้จักตามากขึ้นแล้วก็ทุกคนก็ไปดู
อืม อืม
ในคลิปที่มีโอกาสได้แบบว่าได้สัมภาษณ์กับผู้เกียรติตั้งแต่ครั้งแรกอะที่เป็น 3ซีนตอนนั้น
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วกลายเป็นว่ามีคนดูแล้วมีคนพูดถึงมากๆคือพอตอนนั้นอะ
อืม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 
ตอนแรกอะแบรนด์ทีซ่ายังไม่ดัง แต่ตัวเจ้าของอะออกมาเล่าเรื่องก่อน ออกมาสร้าง storytelling เกี่ยวกับแบรนด์ก่อน
ครับ ครับครับ อ่าอ่าอ่า
คือเราสร้าง personal branding โดยไม่รู้ตัว แล้วสุดท้ายพอ
ครับ
roadmap มันเป็นอย่างนี้ครับ พอออกเถ้าแก่ใหม่ปุ๊บ
ครับ
คลิป รายการอายุน้อยร้อยล้าน
อืม
ทีมงานรายการอายุน้อยร้อยล้านมาเห็นคลิปรายการเถ้าแก่ใหม่
อืม ครับครับครับ
นะครับก็ติดต่อมาแล้วก็ได้มีโอกาสในการออกรายการอายุน้อยร้อยล้าน กลายเป็นว่า
อืม
personal branding มันเริ่มเด่นชัด คนเริ่มหันมามองว่าเฮ้ยไอชาปากยูนนี่มันคืออะไรจากที่ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้จักเลยเริ่มเป็นที่มาทีนี้พอ
อืมอืม อืม อืม เออ
personal branding เราเริ่มชัดเจนแล้ว ตามมาขยี้ต่อตรงเรื่องของการสร้างแบรนด์
อืม
คือวันนี้
อืมอืม
เราจะเห็นได้เลยว่าถ้าแบรนด์เราไม่แข็งแกร่ง ถ้า positioning ที่เรายืนไม่แข็งแกร่งเนี่ย
ครับ
เราจะอยู่ได้ไม่ถึง 1-3 ปีในสายธุรกิจนั้น
อืม
คือวันนี้ทีซ่าอยู่มาประมาณ
อืมอืม
6 ปีแล้วพี่เกียรติแล้วเป็นธุรกิจที่คนจะมองว่ากระแสก็ได้
อืมครับครับ อืมอืมอืม
แต่ในทุกธุรกิจที่เป็นกระแสสุดท้ายมันก็จะเหลือตัวจริง
อ่าถูก
ไม่เกิน 3 แบรนด์อยู่ตลอด
อ่าถูกถูกแล้วตอนนี้6 ปีนี้กี่ร้อยสาขาแล้วครับ
ตอนนี้ 377 สาขาค่ะ
อืมอืมอืม
คาดว่าปีนี้น่าจะเกิน 400 กว่าสาขา
อืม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 
นะคะ ก็แบบคือตาถามว่า จริงๆแล้วอ่ะ ตาสร้างแบรนด์ผ่าน online marketing อ่ะ
ครับ
สร้างยังไงโดยที่เราไม่ได้ทุ่มงบไปกับการยิง ad เลย
อืมอืมอืม
เราไม่แบบว่าไม่ทุ่มงบไปกับการแบบว่าโฆษณาแบบนั้นเยอะแยะมากมาย แต่เราเน้นคอนเทนต์ที่แบบว่าสร้างคุณค่าเน้นคอนเทนต์ที่แบบมันสร้าง
ครับ อืม
story เพื่อให้บอกว่าคือเหมือนเราวันนี้เราวางแล้วว่าเราเป็นชาโบราณเราวาง positioning ของชาโบราณเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอาตัวเองไปแข่งกับกาแฟสด
ครับ ครับ อืมอืม
เราไม่ได้เอาตัวเองไปแข่งกับชาไข่มุก
อืมอืม
นึกออกไหมครับแต่เวลาที่กระแสอะไรมันมาเรามีเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่เราไม่เปลี่ยนตัวเองเรายังมีแกนหลักของเราคือเราเป็นชาโบราณอยู่พอเราไม่เปลี่ยนตัวเองแล้วเราวาง
อืม อืมอืม
positioning ของตัวเองชัดว่าเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ขยี้เราก็ใส่อะไรเราก็ใส่
ครับ
storytelling ว่าเฮ้ยแล้วทำไมคุณต้องกินชานี้แล้วทำไมมันต้องเป็นแบรนด์นี้แต่ก็พูดเรื่องราวเหล่านี้แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างทั้งหมดที่มันอยู่ใน
ครับ อืม ครับ
online marketing ภาพมันต้องสวยจริงๆ
อา อาอาอา
คือมัน real มันต้อง real แต่มันต้อง
อา
real บนความที่แบบว่าเฮ้ยมันน่ากินจริงๆอ่ะ
อาอา
คือ คุณจะทำยังไงให้ลูกค้าเห็นฟองที่มันชัดเจนอ่ะ
อา
ภาพมันต้องสวยแบบ
อา
คอนเทนต์วิดีโออย่างเงี้ยมันต้องได้ด้วย
อืม อืมอืม
คือวันนี้แทบงัดกลยุทธ์กันทุกทางอ่ะมาเพื่อแบบว่าต่อสู้ฟาดฟันกันในออนไลน์
อาอา อาอาอา
แต่ไม่ว่ากระแสมันจะมายังไงนะแต่ว่าไอ้เรื่องของ การสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้
ครับ
online marketing อ่ะอยู่รอดแล้วก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ยงคงกระพันอ่ะ
อืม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 โอเคจริงๆเราก็ได้เห็นการเติบโตของทีซ่านะครับตั้งแต่3
ประมาณนี้ค่ะ
4 5ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครติดตามเถ้าแก่ใหม่ก็ตั้งแต่บทสัมภาษณ์เล็กๆนะครับจนมาถึงเป็นวิดีโอแล้วก็ท้ายที่สุดน้องตาก็ไปออกอายุน้อยร้อยล้านเอาละครับนั่นคือ ตัวอย่างนะครับแล้วก็คำพูดจากน้องตานะครับ ด้วยการทำ storytelling อย่างนี้นะครับผมใช้คำว่า story นะครับบวกคำว่า selling เพราะ story เนี่ยมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อทำให้เกิดการขายนะครับเรามาดูบทสรุปกันครับว่าการทำ storytelling ในแนวทางของเถ้าแก่ใหม่นะครับที่ช่วยผลักดันให้ธุรกิจของทีซ่าชาปากยูนเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้เราทำกันยังไงนะครับสรุปแนวทางนะครับในการทำ storytelling นะครับ1ครับสินค้าเนี่ยต้องมีความแตกต่างนะครับสร้างจุดขายได้นะครับสินค้าถ้าเป็นสินค้าธรรมดาทั่วไปเหมือนคนอื่นมันก็ไม่มี story มันไม่มีมุมที่จะเล่ามันไม่มีจุดที่เราจะขายครับเพราะฉะนั้นครับสินค้าเรามันต้องมีความแตกต่างและสร้างจุดขายในตัวสินค้าเองให้ได้ก่อนนะครับประเด็นที่2ครับตัวตนเจ้าของเนี่ยต้องมีจุดตกต่ำนะครับเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะครับเช่นนะครับในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะครับผมใช้ว่าภาวะวิกฤตเช่นนี้โควิด -19 ช่วงของไวรัสระบาดนะครับหลายคนอาจจะเจอภาวะตกงานนะครับคุณอาจจะไปเจอธุรกิจนะครับคุณอาจจะเจออาชีพอะไรบางสิ่งบางอย่างอีก1เดือน2เดือน3เดือนหลังจากนี้ธุรกิจคุณอาจจะเติบโตก็ได้นี่คือจุดตกต่ำนะครับบางคนครับเจอวิกฤตในช่วง น้ำท่วมปี 48 นะครับก็สร้างธุรกิจมันขึ้นมามันก็เจอวิกฤตบางคนครับเจอวิกฤตในช่วงปี 2540 นะครับวิกฤตเศรษฐกิจนะครับต้มยำกุ้งนะครับเราก็ได้รู้จักหลายๆคนนะครับเช่น แซนด์วิชศิวัตรอะไรก็แล้วแต่นั่นคือจุดตกต่ำแล้วเขาพลิกวิกฤตจากจุดตกต่ำเหล่านั้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสสร้างธุรกิจให้กับตัวเองนะครับ ใช้ช่องทางในการสร้าง story ที่เหมาะสมครับ คุณอาจจะใช้ช่องทางของคุณเองก็ได้นะครับทำเว็บไซต์ของคุณเองแฟนเพจของคุณเองหรือหน้าไทม์ไลน์ของคุณเองนะครับบนโลกโซเชียลนะครับในการเล่าเรื่องนะครับแต่นั่นมันไม่เพียงพอในการจะทำให้คุณเนี่ยรู้จักเป็นมากยิ่งขึ้น story คุณไม่ได้รับการขยายมากยิ่งขึ้นสิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องหาแพลตฟอร์มกลางหรือมือที่3ในการที่จะนำเรื่องราวของคุณมาเล่านะครับอย่างเช่นเถ้าแก่ใหม่ครับก็นำเรื่องราวของธุรกิจของตานะครับมาเล่าต่อมาขยายความต่อจนไปถึงสื่อที่เป็น Public ที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นสื่อเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนกระบอกเสียงที่ทำให้เรารู้จักมากยิ่งขึ้นธุรกิจเราก็จะได้รับการ PR นะครับทำการตลาดไปแบบ เนียนๆนะครับคนก็มีความต้องการที่จะซื้อคนมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายครับจุด selling นะครับหรือจุดขายของธุรกิจจุดขายของสินค้าจะอยู่แบบยั่งยืนมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าครับสินค้าคุณต้องมีคุณภาพนะครับไม่ว่าถ้าสินค้ามันไม่ดีเนี่ยคุณภาพไม่ได้คุณทำการตลาดไปคุณทำการ PR ไปคุณทำ story ไปแต่สุดท้ายสินค้ามันไม่ได้คุณภาพคุณก็จบนะครับคุณภาพของคนครับคุณภาพของเจ้าของคุณภาพของผู้บริหารคุณภาพของ CEO นะครับคุณต้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับไม่หลอดและไม่มีพื้นเพที่มันมีปัญหาไม่ สำมะเลเทเมาไม่ติดพวกอบายมุขอะไรต่างๆนะครับและสุดท้ายครับก็คือคุณภาพของคอนเทนต์ในการที่จะนำเสนอบนโลกออนไลน์นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 คุณภาพสินค้าและคุณภาพคนเป็นเรื่องของคุณนะครับแต่คุณภาพของคอนเทนต์เถ้าแก่ใหม่เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะสร้างโอกาสให้กับทุกท่านนะครับทั้งเรื่องของการฝึกอบรมให้ท่านสร้างคอนเทนต์เป็นนะครับและเป็นช่องทางในการที่จะกระจายคอนเทนต์ให้กับท่านนะครับและนี่ก็คือกรณีศึกษาครับในการที่จะทำ Storytelling เพื่อที่จะดันธุรกิจของท่านให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจท่านในยามที่เกิดวิกฤตนะครับสุดท้ายครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจท่านครับ ถ้าท่านสนใจนะครับนี่คือคลิปส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับ Story Selling นะครับท่านสามารถที่ติดต่อและลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้ารับการฝึกอบรมแบบออนไลน์ในคลาสนี้ได้นะครับใต้คลิปนี้ครับ เรามีข้อมูลในการที่จะให้ท่านลงทะเบียนพร้อมกับส่วนลดต่างๆนะครับแล้วเราพบกันใน หลักสูตร Story Selling ครับเจอกันครับ